เราเคยได้ยินคำว่าช่วยกันขนทรายเข้าวัด
อืม
แต่รอบนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคาราวานรถบรรทุก 70 กว่าคันขนหินเข้าวัด
อืม
เอาหินถวายวัดเตรียมทำลานจอดรถเพราะเดี๋ยวปีหน้าช่วงต้นปีวัดชะอำจะจัดงานใหญ่ ปิดทองฝังลูกนิมิตคุณผู้ชมดูสิฮะ รถบรรทุกสายบุญครับ เขาบอกรอบนี้รวมตัวกันจากจังหวัดเพชรบุรีและก็ประจวบคีรีขันธ์ นัดหมายกันมาได้70 กว่าคัน
ผ้าป่าหิน
หลวงพ่อ ปราบผมน้ำมนต์ให้ทุกคันเลยด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดินมายาวๆแล้ว70 กว่าคันเพื่อความเป็นสิริมงคลครับเพราะว่าเขาทำผ้าป่าสามัคคีเอาหินคลุกจากโรงโม่หินเขาใหญ่ชะอำ ถวายให้วัดชะอำครับ เตรียมไปปรับปรุงภูมิทัศน์ลานจอดรถในวัดให้สวยงามแล้วก็ทำพื้นที่รองรับรถยนต์ของนักท่องเที่ยวนะครับงานปิดทองประจำวัดชะอำช่วง 14-18 มกราคม 67 นี้ ตัวแทนกลุ่มครับคุณธงชัยจันเจริญอายุ 29 ปี บอกว่าพวกผมเนี่ยรวมกลุ่มกันมานะเอาหินมาให้วัดชะอำถวายพระท่านเพราะว่าทางวัดบอกว่าเดี๋ยวจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตต้นปีหน้าและงานใหญ่แต่ลานจอดรถมันยังไม่เรียบร้อยเลยคุณโยมนี่
อืม
จัดให้เป็นไงล่ะ
ค่ะ
ยกดำกันตรงนี้เลยครับ
ว้าว
ปรับพื้นที่กันซะหน่อยเพราะว่านี่มันเป็นสนามโย่งสนามหญ้าเดี๋ยวฝนอะไรมันตกขึ้นมาก็แฉะแบะกันหมดนะ
อืม ทีเดียวจบเลยอ่ะ
ทีเดียวจบ70 กว่าคัน นะ
หวย
เฮ้ยได้นะ
<laughs>
ใช่เปล่าใช่หวยหรือเปล่าไม่ใช่
<laughs> ป้าย
เห็นคนมุงนึกว่าหวย
<laughs> น่าจะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์
เออ
นี่นะ70 กว่าคันครับนี่เขาบอกว่าขอบคุณด้วยพี่ๆน้องๆชาวรถบรรทุกนะครับคุณธงชัยจันเจริญเป็นตัวแทนกลุ่มครับ
ค่ะ อืม
พอหวยก็ไล่ไปนะ70กว่าคันเราก็ไม่รู้ว่ากี่คันเนาะ
ใช่
ไล่ไปเองแล้วกัน
<laughs> ทะเบียนรถก็ตั้ง70 คัน
<laughs>